ผัดหมูกะปิอร่อยครับ คลิปนี้ทำหมูผัดกะปินะฮะ รวนหมูจนสุกเลยนะครับ หลังจากนั้นเราใส่น้ำไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราใส่กะปินะกะปินี่อาจจะละลายมาก่อนก็ได้นะละลายใส่กับใส่กับน้ำนี่นะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับเท่าๆกันเลยนะครับ หอมกะปินะครับถ้าใครชอบกะปินี่หอมเลยนะครับตอนนี้นี่นะครับผมก็เอาหนังหมูออกด้วยนะครับ น้ำก็เริ่มงวดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราใส่เครื่องปรุงนะครับมีพริกชี้ฟ้านะครับแล้วก็พริกขี้หนูแล้วก็หอมซอย ผัดพริกหมูกะปินะครับเราไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเยอะนะครับไม่นั้นก็ก็ไม่เป็นกะปินะครับกลิ่นกะปิก็จะหายไปนะครับถ้าถูกดับกลิ่นด้วยเครื่องปรุงต่างๆนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับปิดไฟนะครับ